เฮ้ย เฮ้ยตึกปูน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 
ตึกปูนเออลงไหลลงไหล
ให้ออกก่อนออกก่อน
อะไรนะครับ
ออกก่อนได้ไหม มันมีคนจบไปแล้วครับ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮัลโหลครับตลอไม่เห็นหรอ ตลอคนแทงกันไม่เห็นหรอ
มันมันแยกกองปูนได้ไม่ใช่หรอครับ
เอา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 ต่อยต่อหน้านะครับอันนี้ คุณตำรวจคือถ้าเห็นตำรวจต้องหยุดไหมครับ
ต้องหยุดครับต้อง
เอาแล้วก็ต่อยผมเฉยเลย
เอาแล้ว
คุณตำรวจ ไปกลับไปดิกลับไปดิ เออต่อย จะจะต่อยจะผลักลงอีก อุ้ยตกกันนะตกกันนะ
ไม่ตกไม่ตก เออ
มีต่อหน้าตำรวจเขาให้หยุดแล้ว ไอ้กาตก ตำรวจเขาต่อยผมเนี่ยต่อหน้าตำรวจเลยเมื่อกี้
ตำรวจครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงอย่าลืมจับเขาด้วยนะครับ อะไรนะครับ
คุณด้วยครับคุณด้วยครับ
ใช่ครับก็นี่ครับก็จับเดี๋ยว
เอาแต่ไม่มันข้างบนจะบอกว่าข้างบนมีคนหนึ่งครับ
ข้างบนมีครับข้างบนมีคนหนึ่งครับตำรวจข้างบนเอาข้างบนแล้ว ขับตามขับตามมันก็ได้ไม่มันจบ
ผมไม่จบหรอก
มีลัมโบแดงนะลัมโบพวก
แม่งแจ้งตำรวจกับกูด้วยไอ้แทงไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ แม่งแม่งแจ้งตำรวจ
แทงที่ไหนพี่
ตึกปูนไงบอกอยู่ว่าตึกปูน
อ๋อ
ตึกใหญ่ตึกลงไหลอะ ไอ้แลมโบแดงอะ
แลมโบแดงกับจีค้าขาวอะที่รู้อะ
เออพี่ผมจะตายพี่
ฮะ ไม่โรงพยาบาลนะ
ข้าวจะหมด
มีข้าวไหมไม่มี
ไม่มี
เอาไป โอ้ยหนักชีวิต
อีกแล้วพี่
ก็มีแต่พี่แล้ว
อันนี้น่าจะ
ตามตึกอะตามตึกอะตามตึกอะ
แถวโรงพยาบาลวัดอะพี่
ทำไมมีอะไรเข้ามาเจอใช่ไหม
เหมือนมีตำรวจนะตำรวจกำลังไปพี่ มันน่าจะจกอยู่
<laughs> รัวเลย กูแทงตัวตัวเลยนะแทงตัวอาวุธแน่เลยเมื่อกี้
ใช่มีตัวอาวุธหมวกหมวกขาวปะถ้าหมวกขาวมีอาวุธ
รั่วเลยกู มีปะเจอปะ
ไม่เจอพี่
น่าจะจกอยู่นะ แต่ว่าเขาจกอยู่เว้ย ที่ตำรวจลงแล้วมันตอนหน้าตำรวจเขาห้ามแทงไม่ใช่เหรอใช่ปะ แล้วเมื่อกี้แม่งต่อยกูต่อหน้าตำรวจเลย
ใช่พี่เราจะโดนจับเองอะดิ
แม่งต่อยกูเฉย
โอ้กล่องละเจ็ดหมื่นเป็นบ้าปะวะ
แน
ไอพี่พี่ไป่ดูพวกกรรมกรที่นี่ดิ
มากรอะไรอีกน้องเอาดิ
กำลังจบเลยดูคิวอะดูแทงฟรี
ไหนจ๊ะ บนเหรอ จกอยู่จกอยู่ข้างบน เอาอีโมไปเนี่ย อันแน่ ไอ้กะ กะกูจะตายกะกูจะตาย กะอุ้ย สวยน้อง อืม ช่วยกะ ตายไป ตายไปตายไปเฮีย ไปไหน ไอ้ อืมตกใจหมด
ไหลใหญ่ฮัลโหลช่วยหน่อยโดนแทง ฮัลโหลฮัลโหลลงลงไหลช่วยหน่อยลงไหลโดนแทงฮัลโหล
เอ้ยเรียกเพื่อนดิพี่เรียกเพื่อนเลย
มาด่วนมาด่วนเลยมันยังอยู่เร็ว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  มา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 
เอาพี่ลงผมได้พี่
ไหลใหญ่ลงไหลใหญ่
ได้ได้ได้เอ้ยกูเหลือยาอันเดียว
เดี๋ยวผมไป
กิบมากิบมากิบหน่อยแบ่งหน่อย
เหลืออันเดียวเหมือนกันพี่อันเดียวเหมือนกันพี่
เฮียตายแน่ ไอ้กะ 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 เฮ้ย
มันดักนะมันดักนะมันดักนะ มันดักมันดัก
เติมเติมเร็วๆเติมเอ้ยกะ
เฮ้ยบิลีน
มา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 
ไอ้กะ
เขาดักเขาดักอยู่เนี่ยเขาดักอยู่เนี่ย
ไอ้กะโอ้มึงตกไปทำไมกะคือขึ้นรถไป ไอ้กะแล้วพวกเราไปไหนหมดวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้จักหลงไหลเหรอวะไอ้เหี้ยทำไมมาช้าจังอ่ะ ไอ้สัตว์
สวย
เหรอกะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
ขึ้นบ้องขึ้น
ไอ้กะ
พี่ยัมโบอยู่ข้างบนนะพี่ยัมโบเขาตายอยู่ข้างบนนะ เมื่อกี้ผมรีบลงมาบอกวอไง
เฮ้ยมึงไม่อ่านดักแชทแล้ว เฮ้ย มันขึ้นข้างหลังได้เนี่ยเขาไม่รู้มั้ง เฮ้ยหลงไหลรู้จักไหม
เดี๋ยวนะ
มาแล้วพวกกูมาแล้วพวกกูมาแล้ว
อยู่นี่ยืนอยู่นี่ รถขึ้นรถ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงนุ่ม ไอ้เหี้ย
รถเด็กขึ้นรถเด็ก ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ถือว่าแลกกันไปถือว่าแลกกันไป
อยู่ขึ้นรถไว้ฝั่งนี้นะพวกมึงอ่ะ
อุ้ย
รถไว้
เฮ้ยขึ้นมาดิโหลเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ย
ลากตามมา
อุ้ยเฮียตายละกู
ขึ้นมาดิฮัลโหลเฮ้ย
อย่าไม่มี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  อย่าไม่มีครับเล่นฉลาดหน่อยครับผม
เอาเอาศพเพื่อนไม่ต้องตามมาแล้วเอาศพเพื่อนเราไปเลย
เฮียไม่ขึ้นหลังกูมาจริงด้วยกูว่าแล้วกูขันไปทันไอ้สัส
ไปหาทางขึ้นทางอื่นดิ
ทางเดียวมีทางเดียวมีทางเดียว
ไปหาทางขึ้นทางอื่นดิ มันดักมันเล่นดักไปหาทางขึ้นทางอื่นดิ
มีทางเดียวมีทางเดียวตรงเนี้ย
ดัก
น่าจะทางเดียวนะถ้ากูจำไม่ผิด
มาดิเพื่อนขึ้นมาดิเดี๋ยวกูตามมาตามกูมาตามกูมาดิตามกูมาตามกูมาตาม
ซ้อนเลย
อ้ากูตาย
กูมาเล่นแค่อีโมคน
ซ้อนเลย
แน่เช็ด
เดียวเท่านั้นแหละมา
ไม่ได้หนึ่งว่าอย่างน้อยไม่ได้หนึ่งซ้อนเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ตามพี่หมีผู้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 
กูตายกูตายกูตายเหี้ย
ตายตาย
ไปกู
โว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาลดิอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาล
ยังไงก็ตายเออตายเหมือนกัน อ่า ไอ้เหี้ย ไม่ไหวเยอะเกิน ไม่มียาด้วยสัตว์ไฟตอนแรกสองสามอ่ะ ก่อนจาก ถ้ามียาด้วยอืมเล่นอยู่มันไม่มีนะครับหมดแล้ว ไม่อะไรเดี๋ยวกดเคสเอา ไอ้กะรู้ไอ้กะ ไอ้กะแม่งตกข้างล่าง แม่งมึนจัดเลย ถ้าแม่งอยู่ข้างบนกับผมมันอาจจะได้แบบคอร์สกันนะเก็ตปะเทรดเทรดกันอะฮะ เดี๋ยวผมเอาไปผมเอาไปสามมาแล้ววันเนี้ยผมเอาไปสามมาแล้ววันเนี้ย ทำไมไม่อีโมบางทีมันมันต้องจังหวะมันต้องเป๊ะครับบางทีมันคนมันเยอะด้วยไอ้เหี้ย ด้วยความที่ยาก็ไม่มีแล้วแบบว่า ต้องรีบกดอ่ะ เพราะถ้าเราไม่ฆ่าถึงเราจะอีโมเขาไปเทรดเขาก็ขึ้นมาอยู่ดีไป ยังไงก็ตายครับเมื่อกี้ โดดลงไปตายครับเราต้องสู้สุดชีวิตไว้น้องสุดท้าย ปกติมันจังหวะขึ้นอีโมง่ายนะ มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไอ้จังหวะขึ้นบันไดนี่มัน มันยากกว่าตอนแบบว่าปีนบันไดอะไรพวกนั้นตอนกำแพงอ่ะเข้าใจปะไอ้พวกตอนกำแพงอ่ะมันง่ายกว่า ปีนกำแพงอะไรพวกนี้ จะไต่บันไดเนี่ย ยากอยู่ ต้องลำรอ ยังไม่มาครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้ชั้นสาม
โดนไปละโดนจับไปละคุย มันสไลด์เออมันสไลด์
ชั้นสามไม่มีศพนะชั้นสามไม่มีศพ
ต้องจริงๆต้องลำไว้เว้ย
น่าจะมีศพเดียวแหละพี่การอน
แน่ลำลมไว้ไอ้เหี้ยกูก็ลืมไปสัตว์
รถเขามีสองคันอะ
จริงๆมันควรจะลำลมไว้นะ
ยู เอฟ อยู่ข้างล่าง
หรอโอเคโอเค
อันนี้มีอะไรกันครับตำรวจ
เฮ้ยโดดลงไปทำไมโดดลงไปทำไมอุ้ย
เอ้า
เอ้า
คืออะไรนี่
อุ้ย
ครับผมว่าไง
ไอ้โปรบาปเนี่ย
โอ้
เอาแยงศพหมอไหม คามือได้เหรอ
ไปพาหนีพาหนี
ยังศพได้เหรอวะ
ได้ปะ
ไม่รู้อะ
ได้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยผิดอะไรอ่ะ
แย่ง
อ่ะจริงป่ะไอ้เหี้ยเขตงานดำอ่ะ ใครจะปล่อยพี่ตัวเองโดนไว้ไอ้เหี้ยโดนใบกูก็ยอมมาดิเหี้ย
แม่มึงปล่อยกูโดนกระทืบเมื่อกี้สัตว์
จริงจริงจริง
กลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงปล่อยกูโดนกระทืบอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย ปล่อยกูโดนกระทืบ
ทำรถก่อน ชิวๆนะ
ไปโรงพยาบาลเพื่อนไม่ซ่อม
เมื่อกี้เธอพูดมาแล้วใครจะปล่อยใช่ไหม
ใครจะปล่อยพี่ตัวเองโดนอ่ะ
ใช่ไหมล่ะอืม
ใช่
อืม แต่เมื่อแต่เมื่อกี้ก่อนตายกูเห็นว่ามันก็ลวกกับกูมาอีกสองนะกะ
ใช่เหรอพี่มันร่วมกับพี่เหรอ
แสดงว่าเราเอาไปประมาณห้าเมื่อกี้ มึงอะลวกลงไปข้างล่างไอ้
รออะไรอ่ะพี่ผมจะถีบมันแล้วมันถีบมันถีบลมอ่ะถีบลมอ่ะ
มึงโอ้ย
ไม่เว้ยคือมันแย่งได้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยจริงป่ะมันเป็นเคสอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันมันอุ้มฉกจากมือไม่ได้เหรอจริงป่ะ
จริงจริงจริงแต่เขายังไม่เขียนนะแต่เขายังไม่เขียนนะ
เพราะตำรวจเขาก็มีหลายนายเขาก็ยิงได้จริงป่ะจังหวะฉกอ่ะแต่เราขึ้นรถ
นั่นแหละรอโดน
ถูกถูก
ทันไงหนี
รอดูว่า
เออเออ
รอดคือมันก็ไม่โดนอะไรป่ะ
จะโดนไหมแค่นั้นแหละน้อง
เออรอดูเอา
เออว่ะพี่เออก็จริงว่ะเอ้ยเอาไปส่งไหมที่เดิมไหม
เออเออเอาเอาเอาไปส่งที่เดิมไม่ได้นะถ้าถ้าพี่ลีนก็
ที่เดิมไหม
ไม่เป็นไรมันโดนไปแล้วตอนนี้คือทำ
พูดเนี่ยเออถ้าพี่คิว
อ๋อ
ไปแล้วเว้ย
ก็พูดเนี่ย
อ่าไปโรงพยาบาลก็ได้เพื่อนนะ
ไม่แต่แต่แต่พูดถึงมันเจรจากันได้นะว่าจะ
ไม่ได้หรอกมันเข้าไป
อ่าไปโรง
ไม่โดน
แล้วไม่ไปโรงพยาบาลดีกว่า
พยาบาลดีกว่า
โอเคโอเค
มัน ถูกไหมล่ะ
ว่าไงเพื่อน
มีอยู่ในรถดูครับในรถโลนะไม่ได้อยู่ในรถสปอร์ต
อยู่โรงพยาบาลเพื่อน เออน่าจะต้องเจอกันหลังรีเพื่อน
เออ รั่วเลยกูรั่วเลย
แต่ว่ามันทำได้อยู่แล้วแหละเอาจริงมันไม่ผิดอะไรอ่ะจริงปะ มึงทำ
แสดงว่าตึกเนี้ยแม่งคุมเว้ยไอ้กะ ไม่อยู่ตลอดเลย
ใช่พี่ ไอ้กะออกเลยพี่กวนตีนจัดเลยอะ
เอ้า
เรื่องนี้
หมอฉีดยาให้หน่อยครับ
เมื่อกี้สิบอันหมดเลยครับข้างบน
ก็อาจจะต้องตามนั้นแหละ
กินยาไหมครับ
ครับ หนึ่งนะหมอ
ถ้าเขาเกินสี่รอบแล้วก็
คือขึ้นไปแม่งเจอสองแม่งมาสามเว้ยเสร็จปุ๊บพี่ฆ่าไปสองใช่ไหม
ห้ามกด
แม่งก็แม่งก็หนีไปข้างล่าง
ครับพี่
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปจอดไปจอดตรงเก้าอี้เดี๋ยวปะเดี๋ยวว่าหลังรี
แล้วแม่งก็คอบอบอกเพื่อนมาเต็มเลย
เดี๋ยวหลังรีเอาแน่พี่ผมว่างานหลังรีน่าจะมีงานหึมอ่ะ
เอ้ยเราไปครับไหมครับยาได้ไหมหมดแล้ววะ กี่หมดเลย
ไม่หมดอ่ะไม่ได้พี่ไปกระเป๋าไม่ได้พี่
หมดเลยน้องตุ้มก็อ๋อ
เออแต่พี่ดีนะพี่เธอเลือกขึ้นถูกคันจีคาร์จะพังด้วย
ตึกลงไหล มาช้าจัดเลยอ่ะคือเพื่อนมาช้าเกินเว้ยถ้ามาเร็วอ่ะแล้วไปกระทืบมันข้างล่างอ่ะผมมาได้อยู่เมื่อกี้
จริงๆเขาก็ อาจจะไม่โดนแบบนี้นะถ้าไม่
โอ้ เฮ้ยผมขาดเงินเหรอเป็นไง คือมาช้าไปหน่อยอ่ะผมว่า
กดเงินโอนแค่นี้
มาช้าไปหน่อยเมื่อกี้
เนี่ยครับเตรียมตรงนี้
ถ้ามาไวนะเนี่ยมันอยู่
อ่าห้าสิบบาท
ตีได้ตีได้ไม่ได้โดนอะไรใช่ไหมครับมันมีตีกันไม่ได้บัฟนี่ตีกันเฉยๆตีวงปูนอ่ะนุก
เองดูสภาพข้าด้วย
ถึงแล้ว
ก็แบบ
ๆแต่ถ้าแผดจกได้ก็มีของเล่นต่อ กูไปทำศึกไปเยอะดิตอนเนี้ยกูเนี่ยเขาแน่เพ่งเล็งกูไปไป <laughs> กูไปแทงเขาไปเยอะ กูไอ้กะไปแทงเขาไปเยอะไอ้กะ เราสองคนอะน้อง